พันคูณพันเลยพันคูณพันเลย100%จะเอาโลดพันคูณพัน
มา งวดนี้นะ
เอา
โอ้แสดงว่ามีเปอร์เซ็นต์สูง
เอา
แม่ใหญ่หยังนี่ถามแน่ซื้อแม่หยังก่อนนี่
โลด ไม่ใช่สี
แม่ใหญ่สีพันคูณพัน
เอา เอา
อ้าวสิออกอีกบ่ล่ะนี่ฮึ
อ๋อเสือแล้วแน่
มาในนี่สองตัวอุ้งอิงจับให้23 มาประกอบเหมาะกับแม่สี
อืมอืม อืม
แม่สี1,000%อีกว่า 22เอ้า
อืม อืม
เฮ็ดให้แม่สีเกิดความมั่นใจ
อืม
เพิ่มขึ้นอีก
อืมเอาคือ74เนี่ยก็น้ำหูเนี่ยเขาว่าเอาเด้อเลขมันออกนะ74เขาบอกนะ วันนี้นะเมื่อคืนนี่นะฟันเขาบอกว่างวดนี้นะเลขไทยนะ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดี FC แฟนช่องแฟนเพจนะครับวันนี้เรามาตามแม่ยายสีนะครับแม่ยายสีฝันดีนะครับสิเป็นตัวใดจังใดนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับแม่ยายสีเพิ่นบอกว่างวดนี้เน้นนักนะครับผมนะครับย้ำว่าเป็นแนวทางเด้อนะครับย้ำว่าเป็นแนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามครับเดี๋ยวไปหาแม่ยายสีกันครับแม่ยายสีงวดนี้เพิ่นใส่ตัวใดจังใดนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องนะครับสวัสดีสวัสดีครับจูงกาจูงกา
จ้า สวัสดีจ้า
วันนี้จะมาถามความฝันยายสีเด้อที่1มีนานี่แม่มีตัวใดเป็นพิเศษบ่
22เอาโลดพันคูณพันเลย100%
22นี่
เออ
ได้มาแต่ใส่22
ได้ไม่ได้ใส่จะแทบไหม
เอ้า
เอาแล้วไหมเธอบอกแหละ
คือว่า22งวดว่างนั้นถือบ่งวดว่างอัน47ได้ยินข่าวว่าถือหลาย
เธอยังก็เอา74แซมลอยผลตัวเดียวนั่นค่อยไม่ได้สูตรกลับ
เอ้า
มันออก47ค่อยซื้อ74ค่อยฟันเขาบอกว่าเลขสิออก74เอาไหมคนนี้22
งวดนี้22
เออ
เอาคือมาตรงกันกับเลขอันนี้ดังเขาเถอะ
โอ้คนมักตัวนี้งวดนี้จะเอาก็เอาจะเอาโลดพันคูณพัน
มา งวดนี้นะ
เอา
โอ้แสดงว่ามีเปอร์เซ็นต์สูง
เอา
แม่ใหญ่หยังนี่ถามแน่ซื้อแม่หยังก่อนนี่
โลด ไม่ใช่สี
แม่ใหญ่สีพันคูณพัน
เอา เอา
อ้าวฟันฟันฟันท่งคือ22มันตรงกันกับเลขแม่
เอา
22 นี่ก็มักได้
น้องอุ้งอิงแต่คือ22นี่มันสิออกอีกบ่ล่ะนี่ฮึ
อ๋อเสือแล้วแน่
22งวดนี้
เอาสองโตนี่เราจะเอาลายเอาทำนี่พอ
โอ้ถือทางแล้ว22พี่น้องเด้อสำหรับแม่สี งวดนี้นะครับเพิ่นมั่นใจเลยคือว่า22โตเดียวกินเขียน
ตัวเดียวนี่แหละ
มีโอกาสขึ้นโอกาสลงบ่
จักสิคนจักสิลงเลยบ่จักแต่ว่า22เนี่ย1,000%เลย
ดังละเฮาบาดนี้พี่น้องนะครับอันนี้เพิ่นเฮ็ดหยังดีครับแม่สีนี่เฮ็ด
เฮ็ดเอากระดอกแค่หวน
โอ้เฮียนผู้ไทย
เอ้า
มันเป็นวัฒนธรรมตัวนี้เนาะ
เอ้าเฮ็ดแค่หวนนั่นแหละ
โอ้แอมเฮียนแอมแบบนี้
อ้าว
โอ้แสดงว่า อันนี้เป็นแบบเป็นของผู้ไทยเป็นโซ่นี่บ้าน
เออเออ
หยังก็บ้านโซ่บ่
เออโซ่แหละ
บ้านโซ่เป็นเฮียนโซ่เฮียนแบบโบราณ
เออเจ้านี่แม่จะใช้แคบนะจ๊ะ
มานำมาเอามาแล้วก็มาหาแนวทางให้พี่น้องเฮา
เออเออ
มานี่แม่ยายสีพระกระแดมาแบ่งปันนะครับมั่นใจจะได้มั่นใจครับมั่นใจแน่แต่แม่ยายสี
โอ้ยคอยไปจะอันจะเอาโลด
ฝันจังไดถามได้บ่ฝันมีผู้ใดมาบอกมาเก่าคือว่าได้เป็น22
จักสิว่าอะไรเนาะคือ74เนี่ยก็น้ำหูเนี่ยเขาว่าเอาเด้อเลขมันออกนะ 74เขาบอกนะ บัดนี้นะเมื่อคืนนี่นะฟันเขาบอกว่างวดนี้นะเลขไทยนะคันสิซื้อก็ซื้อ22เขามาบอกจังซี่
อ๋อแสดงว่าเพชรเอา
ข่อยก็เลยว่าข่อยสิซื้อบ้องข่อยนะ
มันมาตรงกับเลขน้องอุ๋งอิงพอดีเด้
เออ
น้องอุ๋งอิงนี่ให้ 225มาในนี่2ตัวอุ๋งอิงจับให้
อ่า อืมอืม
23 มาประกอบเหมาะกับแม่สี
อืม
แม่สี 1000% อีกว่า 22เอาพี่น้องเฮาจะได้ก็เป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ
อืม อืมอืม
นะครับมีผิดมีถือก็จะว่ากันเป็นความฝันของแม่สีครับผมขอบคุณแม่สีหลายๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อืม ค่ะขอบคุณค่ะ เด้อโชคดีเด้อ
จ้า
งวดนี้ให้เฮงเฮงเฮง
จ้า
ตามความเชื่อโบราณนะคะพระท่านเล่าบอกว่าเครือไม้ชนิดนี้เนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณหน้าทางเข้าเมืองลับแลป้องกันแล้วก็ทำให้ผู้ที่มีเจตนาไม่ดีเนี่ยหลงทางซึ่งเครือเขาหลงอันนี้เขาบอกว่าจัดอยู่ในประเภทว่านเสน่ห์เมตตามหานิยมบ้านเรือนที่อยู่อาศัยหรือว่าร้านค้าไหนถ้าเอาเครือเถาหลงเนี่ยมาปลูกไว้ก็จะเป็นสิริมงคลนิยมกันมาแต่โบราณแล้วคนที่มีเครือเขาหลงอยู่ในครอบครองเขาบอกว่าจะทำให้มีเสน่ห์ได้รับเมตตาก็จะใช้รากต้นแล้วก็ใบของเครือเขาหลงเนี่ยมาประกอบพิธีสร้างพระผงพระเครื่องหรือเครื่องรางในด้านเสน่ห์เมตตาในจำนวนผงต่างๆที่นำมาผสมเนี่ยก็ต้องมีผงของว่านนี้ด้วยเสมอขาดไม่ได้เลยสำหรับสายเมตตามหานิยม นอกจากนี้ถ้าใครมีรากของเครือเขาหลงพกพาติดตัวไปด้วย ไปที่ไหนเนี่ยคนที่ได้กลิ่นว่านต้องงงงวยแล้วก็หลงไหลถ้าเกิดเอารากของว่านมาฝนกับน้ำมันจันทร์น้ำมันแก้วหรือผสมกับขี้ผึ้งทาปากด้วยเขาบอกว่าเป็นสุดยอดของเสน่ห์เมตตาอย่างยิ่ง
ท่านใดสนใจเพียงแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทางราคาเช่าบูชา150 บาทรวมส่งแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรของดีต้องมีติดตัว คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม